สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นชุดอาหารและนี่คือน้องมุโกะนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราเป็นคนตั้งชื่อมันเอง
นี่ไข่ด้วย
เป็นเครื่องครัวเห็นป่ะ
ตกใจ นี่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอาหารให้น้องมุโกะกินกันดีกว่า
อย่างแรกเกสอะจะทำอัน
เดี๋ยวเราเอา
แบบนี้
นี่ ฟีด
แล้วก็
มีน้ำร้อนพอไม่ต้องใส่นม
ใส่นม
เอา ทำอาหารสิล้างผักก่อน ฟีดล้างผักล้างผัก
ล้างผิด
ล้างบรอกโคลีด้วย
โอเค
จากนั้น ทำเอาไข่มาต้ม เอาไข่มาต้มอ๋ออันนั้นไข่เอาไข่ใส่โต๊ะ จะบ้าเหรอเอาไข่มาล้างเอาก็ไม่อร่อยสิช่างมันเถอะ
กระเดะ
แต่แล้วก็ใส่จานใส่บรอกโคลี แต่มะกะนมได้น้ำอัดลม ตอนนี้น้องมุกโกะเอฟเสิร์ฟน้ำ เดี๋ยวมันต้องเสียงน่ารักกว่านี้
โอ้ยอาหารน่ากินมากเลยขอกินก็แล้วกันนะนำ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  ว้าวน่ากินมากเลยอุ้ยมีพิซซ่าด้วยเหรอขอกินบ้างหน่อยสิ
อร่อยมากเลยขอกินโดนัทอ่ะ
เดี๋ยวพี่ตักให้กินนะนี่
ไม่มีจะเล่นเลย กินได้หมดเลย
กระเด็นแล้วกระเด็นไปหมดแล้ว
ไม่ใช่นะสิ ทุกคนนะครับอย่าลืมดูคลิปเที่ยววัดม่วงถึง 10,000 วิวถ้าถึง 10,000 วิวแล้วผมจะได้ไปวัดอื่นอีกบ๊ายบาย